ก็ฮัลโหลสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง แบงค์นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้ปลั๊กอินนะครับผม Drop2Inventory นะครับก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเราจะเข้าสู่ 1,000 sub แล้วนะครับอย่าลืมกด sub พี่ด้วยพี่ก็จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็อย่างที่พูดเลยนะครับผม Drop2Inventory นะครับก็คือ เวลาเรา drop ไอเทมเนี่ยเวลาเราขุดบล็อกเนี่ยนะครับบล็อกเนี่ยมันจะไม่ตก drop ตกพื้นนะครับมันจะเข้าตัวเราเลยนะครับเป็นไงเฟี้ยวไหมล่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูปลั๊กอินก่อนเลยครับปลั๊กอินนะครับมีชื่อว่านะครับ drop to นะครับ drop to inventory นะครับนี่นะครับ นะครับนี่ก็เป็นฟรีนะครับเป็นของฟรีนะครับ น้องๆก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับกดดาวน์โหลด now เลยนะครับแต่ผมโหลดไว้หน้า เดสก์ท็อปแล้วนะครับผมก็วิธีการนะครับเราก็แค่เอามันเข้าเซิร์ฟเวอร์เรานะครับเอาลงปลั๊กอินนะครับนี่ นะผมลากมันลงไปเลยนะครับ วิธีใช้งานนะครับผมง่ายมากนะครับปลั๊กอินตัวนี้ครับลงปุ๊บแล้วก็ run ปั๊บนะครับนะอันนี้ยังไม่เป็นวิธีขั้นตอนนะครับ <laughs> อันนี้ผมแค่พูดแบบคร่าวๆนะครับ นะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานนะ จะ1,000 sub แล้วอ่ะช่วยกดให้ถึง1,000 sub หน่อยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เขาก็ run เซิร์ฟอยู่นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆรอกันก่อนแล้วกันนะครับ ระหว่างที่รอนะครับผมก็ มีอะไรครับมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร ปีใหม่อ่ะไม่มีของให้ผมเลย ไม่มีเลยใช่ไหม นะครับโอเคครับตอนนี้ผมรอมัน run อย่างเดียวนะ ระหว่างที่รอก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับก็คือพี่ดองคลิปไว้ประมาณ100คลิปอะครับก็เดี๋ยวลงดูจนขี้เกียจดูอะบอกแค่นี้แหละ นะครับโอเคตอนนี้มันก็รันอยู่นะครับ ระหว่างที่เรารอนะครับผมก็จะมีเพจนะครับผมVPS Server Minecraft มาแนะนำนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่ต้องการ VPS นะครับผมราคา เย่ายวนไม่ค่อยแพงนะครับก็แนะนำ SEVPS นะครับนี่นะครับหรือว่ามันจะแปลไปได้นะครับผมอ่านแปลตัวย่อมันเนี่ยคือ SSE นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือ Smile Elephant ก็คือช้างยิ้มนะครับ ไอตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมกิจกรรมนะครับก็มาเล่นกันได้นะกิจกรรมสุ่มรับเครื่อง VPS นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆให้เล่นกันนะครับก็มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเอ้ยอันนั้นมันเพจนะครับไม่เกี่ยวโอเคครับผมก็ run เซิร์ฟเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรา run เสร็จแล้วนะครับผมให้เข้าไปที่ Minecraft ได้เลยนะครับปลั๊กอินลงติดแล้วนะครับผมวิธีดูนะครับทับ PL ดูนะครับว่ามันติดไหม นี่นะครับผม Drop2Inventory นะครับติดนะครับหลังจากนั้นเข้าเกมเลยนะครับใส่ P serve ของท่านนะครับ ฮึบเอิบเอิบจุ๊บปุ๊บ เข้ายังนะครับยังไม่รู้นะครับว่าเข้าหรือยังนะครับ เอาไม่ได้อ่ะโอเคครับได้แล้วนะครับผมหลังจากที่เราเข้าเกมมานะครับผม ผมจะบอกตรงนี้ก็คือคอมผมเนี่ยจะกระตุกหรือว่าอาจจะหน่วงๆนิดนึงนะครับแต่ผ่านไปสักพักเนี่ยมันจะกลับมาปกตินะครับเนื่องจากผมไม่ได้เปิดในบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับมันก็อาจจะทำให้คอมเนี่ยกินพื้นที่อะไรหลากหลายมากมายนะครับเดี๋ยวให้มันโหลดข้อมูลอะไรต่างๆก่อนนะครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับนี่นะฮะ ฮึบนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมปลั๊กอินที่เราลงมานะครับก็คือมันติดแล้วแหละเดี๋ยวขอให้ OP นะครับ OP นะครับผม ครับ โอเคนะครับผมเราได้ OP แล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าปลั๊กอินไอตัวเนี้ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาเราทุบบล็อกหรือว่าเราตีพื้นอะไรเงี้ยที่จริงปกติแล้วนะครับพวกไอเทมเนี่ยมันจะ drop ลงพื้นใช่ไหมเห็นไหม คือมันจะ drop ลงพื้นเลยนะครับใช่ไหมถูกไหมอุ้ยแป๊บนึงนะครับกระตุกมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอให้มันหายกระตุกแป๊บนึงก่อนนะครับ ปกติยังแป๊บนึงนะครับให้มันปกติก่อนโอเคน่าจะปกติแล้วครับดีขึ้นมานิดนึงแล้วกัน โอเคครับ ก็คือเรายังไม่ได้ตั้งค่าเรายังไม่ได้ใช้คำสั่งเลยนะครับ ก็คือเวลาทุบบล็อกเนี่ยบล็อกมันก็จะ drop ลงพื้นนะครับเห็นไหม นะครับ ปึ๊บโอ้โหเชี่ยมันกระตุกมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เข้าเกมมามันเป็นเงี้ยครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นแหละ โอเค โอเคมันไม่ดีหรือเปล่าหรือเป็นที่จอใหญ่วะ ปรับเป็นจอเล็กแล้วกันอ่ะ เป็นที่จอใหญ่ไอ้บ้านะครับ โอเคนะครับโทษทีนะครับเมื่อกี้อาจจะหน่วงๆนะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเลยนะครับปกติแล้วนะครับผมเวลาเราทุบบล็อกเนี่ยนะครับบล็อกมันก็จะ drop ลงพื้นนะครับเห็นไหม แต่ไอตัว plugin Drop2Inventory ของเรานะครับผมมันก็ จะเป็นถ้าเราพิมพ์คำสั่งไปปุ๊บนะครับไอเทมเนี่ยจะเข้าตัวเราเลยนะครับ โดยนะครับผมโดยที่มันจะไม่ drop ลงพื้นนะครับตัวนี้ก็จะดีหน่อยนะครับผม เนี่ยมันก็บอกว่าเนี่ย คุณสามารถเนี่ยเปิด automatic นะครับผม ก็คือให้มัน drop เนี่ยเข้าตัวเราเลยอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาพิมพ์คำสั่งดูเลยนะครับผม drop นะครับ inventory นะครับนี่นะครับ automatic drop ปุ๊บมันก็เปิด collection นะครับมันก็คือเปิดการใช้งานแล้วนะครับผม ทีนี้หลังจากเราพิมพ์คำสั่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขุดดูนะครับ เห็นไหมให้เพื่อนๆสังเกตช่องของเรานะครับไม่มีดินเลยนะครับ ของเราไม่มีดินเลยนะครับพอเราขุดดูนะครับ เฮ้ยเชดเค นะครับผมมันเข้าตัวเราเลยครับโดยที่ไม่ drop นะครับนะครับผม เป็นไงนะครับเชี่ยแม่งอย่างเอาอ่ะ เฮียนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมก็ ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเราต้องให้ผู้เล่นพิมพ์นะครับ ก็คือถ้าเราไม่พิมพ์เนี่ย มันก็จะทุบแล้วมันก็จะ drop ลงพื้นนะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์แล้วมันก็จะ drop เข้าตัวเราเลยนะครับ เป็นไงครับ พวกEXP อาหารอะไรเอ่ยมันก็ drop นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ config กันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในตัว config ของมันนะครับเข้าไปที่drop pop plugin มาเลยนะครับ ก็ไปดู config นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบาย config ให้ฟังคร่าวๆนะครับ นะครับผม ตรงนี้นะครับผม มันก็จะขึ้นบอกนะครับว่า มาดูบรรทัดแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ผมจะอธิบายบรรทัดที่ 18 นะครับ ก็คือเขาจะบอกว่า ให้บล็อกเนี่ยมัน drop ไหมนะครับผม หรือว่ามันให้เข้าตัวไปเลย โดยที่มันเปิดแบบไม่ drop ลงพื้น คือให้มันเข้าตัวนะครับ ก็คือถ้าให้มัน drop ลงพื้นเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นพวกบล็อกนะ อันนี้คือเป็นหมวดของบล็อกนะครับผม ถ้าอยากให้บล็อกตกลงพื้นนะครับ ก็ พิมพ์ false นะครับ แต่ถ้าอยากให้บล็อกเนี่ยเข้าตัวเราเลยนะครับ ก็ true นะครับ นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นEXP นะครับ นี่นะครับผม EXP นะครับ EXP ตรงนี้ก็คือว่า level เนี่ย เวลาเราฆ่า monster หรือว่าพวกซอมบี้ พวกผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ให้มันอันนี้ไหม ก็คือให้มันเกิด ให้มัน drop เข้าตัวเราเลยไหม หรือว่าจะให้มัน drop ลงพื้นนะครับ แต่ปกติแล้วนะครับ EXP นะผมแนะนำให้ drop เป็น drop ตกพื้นดีกว่า เพราะว่าแบบเพื่อเป็นการที่แบบมันจะ เป็นไงสมมติขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเรา drop เข้าตัวเลยเนี่ย เวลาคนไปตีผีตีอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วมันแย่งกันเนี้ย พอคนที่ตีได้มันก็จะเข้าตัวแบบนี้มันจะไม่หนุกนะครับ ก็คือแนะนำให้เป็น ปรับเป็น false แล้วกันนะครับ ก็คือให้มัน drop ดีกว่าให้แย่ง EXP กัน นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น มอน mob drop นะครับผมก็คือพวก monster อะไรนั่นแหละนะครับผมก็คือจะให้มัน drop item หรือเปล่า คือพวกกระดงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ไม่ให้มัน drop ก็คือปรับเป็น true นะครับ ก็คือให้มันเข้าตัวไปเลยนะครับ ไม่ต้องตกลงพื้นอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับผม อันนี้ก็คือการเปิดนะครับ เปิด เขาเรียกว่าไงอะ เปิดไม่ให้ผู้เล่นนะครับผม ก็คือเข้าเกมมาปุ๊บก็จะได้แบบไม่ต้องพิมพ์คำสั่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูเอามาปรับแต่งเอาแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผม กด save นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ reload plugin นะครับ drop นะครับผม reload นะครับ นะครับผม ถูกต้องไหมวะ มัน drop มัน reload ไงนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไอตัวปลั๊กอินตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเราสามารถแก้ไขนะครับผมข้อความภาษาไทยได้ด้วยนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะ message นะครับผม นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือการเปิดใช้งาน เดี๋ยวผมเขียนอะไรก็ได้ตั้งเลยนะครับ คุณได้ทำการ เปิดใจ สำหรับไอเทม drop เข้าตัว เชดนะครับผม ปิดใช้งาน ตรงนี้ปิดใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดใช้งานนะครับ เปิดใช้งาน อันนี้ผมเขียนมั่วๆนะ อันนี้แล้วแต่ เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ อันนี้ก็คุณได้ทำการ เปิดใจสำหรับ ไอเทม drop เข้าตัว เฮ้ย อันนี้ปิดดิ นะครับ อันนี้ปิดนะครับ นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกันนะครับ โอเค เซฟดูนะครับผม เอ้า ตาย ซอมบี้ฆ่าตาย โอเคนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา reload ปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวผม รีเซิร์ฟ reload นะครับผม reload confirm นะครับผม ผมรีเซิร์ฟก่อนนะกันนะครับ ที่จริงมันพิมพ์ reload ปลั๊กอินมันได้เลยนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อ มา reload เซิร์ฟอยู่นะครับ ไอเชี่ยนะครับ เฮิบ เสร็จยังวะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อาจจะ lag หรืออะไรนิดนึงละกันนะครับ เอา error ด้วย ช่างมันแล้วกันครับ โอ้ย หลุดเฉย โอเคครับ เราก็ได้ reload เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าดูนะครับ ว่าไอข้อความที่เราตั้งเนี่ยนะครับ มันใช้ได้ไหม หรือว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ หรือว่ามันต้องถอนอะไรเงี้ย โอเคครับ พิมพ์คำสั่งเลยนะครับผม drop to inventory นะครับผม คุณได้ทำการเปิดใจสำหรับ drop เข้าตัวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบใจ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ ให้ครบถึง 1,000 Subscribe นะครับ เราจะไปถึง 1,000 แล้วก็ผมดองคลิปไว้ประมาณ 100 คลิปอะถึง 1,000 ปล่อยรัวๆครับ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องลาไปก่อนเนอะ สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบายครับผม